ขนาดนายพรานนะครับ ก็คือถ้าจะขึ้นไปล่าสัตว์เขาจะไม่ล่าสัตว์บริเวณนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่าเป็นเขาอาถรรพ์นะครับ ตามที่พรานก็บอกก็คือแบบว่าฉีกเหมือนทุเรียนเลยนะครับ ฉีกหัวเป็นทุเรียนเลย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับ เรื่องภูเขานะครับ ที่พาสองหนุ่มยูทูบเบอร์นะครับ นักเดินป่านะครับ ขึ้นไปนะครับว่า เขาลูกนี้มันพิเศษยังไงนะครับ แล้วทำไม ผมถึงต้องมาพูดถึงมันนะ จากที่ทุกคนดูคลิปก็น่าจะคิดว่ามันเป็นภูเขาธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรก็ปกติเดินขึ้นไป เดินตรงเข้าไปก็เป็นป่าอะไรเงี้ยครับ แต่เขาลูกนี้นะครับ มีประวัติที่ค่อนข้างจะลึกลับ แล้วก็ มีความน่ากลัวแอบแฝงอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้เล่าให้น้องๆเขาฟังนะครับ ในบางเรื่อง เพราะว่า ผมกลัวว่าถ้าบางคนเขาคิดเขาอาจจะคิดไปไกล หรืออาจจะแบบ ระแวงอะไรเงี้ยครับ หรือเขาอาจจะถือเรื่องราวเหล่านี้นะ ผมก็เลยไม่เล่าให้ฟัง เขาลูกนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าเขาหลักไก่นะครับ ซึ่งจะเป็นเขาที่ไม่น่าจะมีใครรู้จักนะครับ นอกจากคนบริเวณพื้นที่เท่านั้นนะครับ นั่นแหละครับ นั่นก็คือความอันตรายของมันก็คือความสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เขาที่สำหรับนักท่องเที่ยวเดิน หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ ขนาดคนที่อยู่บริเวณนั้นบางทีเขายังไม่รู้จักชื่อเลยนะครับ ซึ่งมันเลยทำให้กลายเป็นป่าและเขาที่ค่อนข้างจะลึกลับนะครับ แล้วก็ไม่มีใครเข้าไปเลย เพราะว่าคนที่จะเข้าไปก็คือเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเท่านั้น แต่เขาก็ไม่ขึ้นมานะครับ ส่วนมากก็จะมีชาวสวนยางที่เขาทำ ทำสวนทุเรียนอยู่ในระดับระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเลยจากนั้นขึ้นไปก็จะไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรมากครับ จนวันหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนแล้วก็พรานคนหนึ่งนะครับ ว่าเนี่ยผมก็ได้พูดแล้วเนี่ยผมขึ้นไปนอนบนเขาหลักไก่มานะครับ เขาก็ถามว่าเขาหลักไก่นั่นคือตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหม ผมบอกอ๋อใช่ครับ นั่นแหละครับ ตรงนั้นผมขึ้นไปนอนมา ซึ่งพรานเขาก็จะพูดมาเลยว่าเอ้ย กล้าขึ้นไปนอนได้ยังไง ได้ขึ้นไปทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็งงถามทำไมบอกอ๋อเปล่าครับ ผมขึ้นไปนั่งดูสัตว์อะไรเงี้ย เพราะว่าผมเห็นสัตว์มันยังเยอะอยู่ มันสมบูรณ์ดี เป็นป่าที่สมบูรณ์อะไรเงี้ยครับ ทางพรานเขาก็เลยบอกกับผมว่า เขาลูกนั้นนะครับ ขนาดนายพรานนะครับ ก็คือถ้าจะขึ้นไปล่าสัตว์ เขาจะไม่ล่าสัตว์บริเวณนั้นเลยนะครับ ก็คืออันนี้ผมเราพูดถึงเรื่องสมัยก่อนที่เป็นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าคนที่อยู่บริเวณนี้หรือพรานที่อยู่บริเวณนี้ครับ ที่เป็นที่รู้จักกันนะครับ เขาจะรู้กันเลยว่าจะไม่ขึ้นไปล่าสัตว์ที่เขาลูกนี้นะครับ สาเหตุเพราะว่า เขาบอกว่าเป็นเขาอาถรรพ์นะครับ ก็สำหรับใครที่จะขึ้นไปล่าสัตว์นะครับ ก็คือกลับลงมาก็จะมีอันเป็นไปนะครับ หรือบางทีขึ้นไปข้างบน ก็จะเกิดอันตรายขึ้นกับพรานคนนั้นนะครับ หรือบางทีก็ยิงกันเองก็มีครับ แบบสติหลอนหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ยิงกันเองเห็นเพื่อนเป็นสัตว์บ้าง กำลังจะเดินลงได้สัตว์แล้วนะครับ แต่ก็ล่วงนะครับ หล่นไหลลงมาตามหน้าผานะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับผม ก็เป็นเรื่องเล่าของพรานที่เขาเล่ากันมานะครับ บริเวณนั้นก็เลยไม่มีคนเข้าไปนะครับ ตามที่เราเห็นในคลิปเลยครับ แบบโอ้โหถางกันแบบ ป่าสูงกว่าหัวครับ แบบท่วมแบบไม่รู้จะท่วมยังไงเลยนะครับ ก็เลยเป็นป่าที่ไม่มีใครเข้าไปเลยนะครับ แม้แต่พรานเองก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปล่าสัตว์นะครับ แต่ตอนเราขึ้นไปนะครับ เราก็เรารู้อยู่แล้วครับว่าเราไม่ได้ขึ้นไปล่าสัตว์หรือไปลบหลู่หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เลย จะไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ แล้วก็ผมว่านะครับ ก็อย่าไปล่ามันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันมีน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เขาได้อยู่ตามธรรมชาติแล้วกันนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับ เป็นเรื่องทีเด็ดนะครับ ที่ ก็ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจากพรานสมัยก่อนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่พรานสมัยก่อนเขาเล่าให้ผมฟังนะครับ สมัยก่อนนะครับ บริเวณเขาลูกนี้นะครับ จะมี หมีเยอะมากนะครับ แต่ที่ลงมาหาผู้คนบ่อยๆ ก็จะเป็นพวกหมีหมา คือที่มันลงมาเนี่ยครับ มันจะลงมาเอาลูกทุเรียนขึ้นไปกินนะครับ นั่นแหละฮะ ก็คือพวกอะไรที่เป็นผลไม้ที่แบบ หวานๆอร่อยๆเนี่ยเขาสอยหมดนะครับ ทุเรียนเนี่ยถ้าตกก็คือสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงทุเรียนตกหรืออะไรเงี้ยต้องรีบวิ่งมาเก็บนะครับ เพราะว่าหมีมันจะลงมาเอานะ มันจะลงมาเอาทุเรียนนี่คือต้องแย่งกันเลยครับ เวลาเดินเข้าไปในสวนเนี่ยก็ต้องพกไม้พกอาวุธอะไรไปนิดนึงนะครับ มันจะมีโอกาสเจอหมีได้เกือบตลอดนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เรื่องนี้ก็ลุงผมแม่ผมก็เล่าให้ฟัง เพราะว่าก็อยู่ใกล้ๆ ก็คือสวนผมก็คืออยู่ติดกับภูเขาเหมือนกันนะครับ อ่า ก็คือตรงกับที่พรานเขาพูดมาว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ยืนยันแล้วจากที่บ้านผมว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ในสมัยก่อน ทางพรานนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เขาอะครับได้ทำการขึ้นไปนะครับ บริเวณเขาลูกนี้เพื่อที่จะไปล่าสัตว์กับเพื่อนนะครับ ก็ขึ้นไปทั้งหมดนะครับ สี่คนนะครับ ก็คือจะมีพรานแล้วก็แฟนพรานนะครับ แล้วก็จะมี พรานอีกคนหนึ่งแล้วก็กับแฟนเขานะครับ ก็คือแบ่งเป็นสองคู่นะครับ สี่คน ขึ้นไปที่เขาลูกนี้นะครับ เพื่อที่จะล่าสัตว์นะ แล้วก็ขึ้นไปได้ถึงจุดจุดหนึ่งครับ เป็นป่าลึกก็ น่าจะใกล้กับบริเวณที่ผมได้เข้าไปนะครับ นั่นแหละครับ ก็พอเข้าไปเนี่ย ก็เขาได้ยินเสียงสัตว์อะไรเงี้ยครับ แต่เขารู้แล้วแหละครับว่ามันเป็นหมี แต่ยังไม่เห็นตัวนะครับ แล้วเขาก็ได้ทำการซุ่มนะครับ เพื่อที่จะดักยิงสัตว์กันนะ แล้วเขาก็จะทำการแยกนะครับ นั่งกันอะไรเงี้ยครับ แบบเป็นหลายจุดนะครับ เพื่อที่จะได้เจอสัตว์แล้วก็จะได้บอกกันได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอนั่งซุ่มไปสักพักนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ สำหรับเพื่อนพรานนะ แฟนของเพื่อนพรานเนี่ยเขาก็ไปนั่งอยู่จุดจุดหนึ่ง แล้วบังเอิญว่า หมีมันมาข้างหลังแล้วเขาไม่ทันรู้ตัวนะครับผม พอจะรู้ตัวเนี่ยก็คือถึงตัวแล้วนะครับ ก็ เขาถูกหมีนะครับ ตะปบไปที่ไหล่ก่อนนะครับ ไหล่ ไหล่ด้านหนึ่งนะครับ เป็นรอย ก็คือรอยลึกเหมือนกันครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกับชีวิตนะครับ แล้วก็ พอแฟนเขาเห็นเนี่ย เขาก็ทำการที่แบบจะวิ่งเข้ามายิงนะครับ จะเข้ามายิงหมีตัวนั้น แต่พอที่กำลังจะยิงนะครับ ผมก็ ถูกหมีอีกตัวหนึ่งเข้ามานะ พุ่งเข้ามา แล้วก็ทำการ แหวกหัวนะครับ หรือตามที่พรานก็บอกก็คือแบบว่าฉีกเหมือนทุเรียนเลยนะครับ ฉีกหัวเป็นทุเรียนเลย นะครับ ก็คือน่าจะถ้าถ้าเราคิดภาพนะก็คือเอามือ โป๊ะเข้าไปนะครับ จิกเข้าไปในหัวแล้วก็แหวกอย่างนี้นะครับ อ่า เรื่องนี้ก็โหดนะ อันนี้อาจจะโหดหน่อย ซึ่งสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันเป็นไปได้แบบสบายๆเลยครับ เพราะว่าเวลาเราเดินไปเนี่ยเราเห็นรอยเล็บหมีที่แบบตะปบต้นไม้ไหมครับ คือมันเข้าไปแบบเนื้อไม้หายไปเลยนะ หัวเรามันมันบางกว่าเปลือกไม้อยู่แล้วครับ ในการเฉาะในการแบบกระแทกลงไปสำหรับเขานี่ผมว่ามัน มันง่ายมากนะครับ ก็คือจิ้มไปในหนังหัวแล้วก็แหวกหัวออกนะครับผม นั่นแหละครับ ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหผมฟังแล้วแบบเฮ้ยโหมันโหดมากเลยนะนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องจริง แล้วก็ พอลุงพานที่เล่าให้ผมฟังเห็นนะครับ เขาก็เลยแบบว่า โหรีบแบบรีบยิงนะครับ ยิงแล้วก็รีบพาแฟนของพรานที่เสียชีวิตคนนั้นนะครับ ก็หนีลงมาเพื่อพามาหาหมอนะครับ ก็คือสรุปทริปนี้เนี่ย รอดกันสามคนนะครับ อีกคนก็เสียชีวิตบนภูเขานะครับ ก็เป็นพรานคนหนึ่งที่ขึ้นไปล่า แต่กลับโดนหมีล่าซะเองนะครับ ผมเลยบอกว่าเขาลูกนี้มันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ ในสมัยก่อน แล้วก็พอผมทราบเรื่องเนี่ย เวลานอนนะครับ แล้วเรามานอนบริเวณแอ่งน้ำเนี่ยครับ ใกล้แอ่งน้ำที่สัตว์ลงมากินเนี่ย ในคลิปผมเลยบอกว่าผมมานอนไม่ค่อยหลับ เพราะผมระแวงมากๆนะครับ เพราะว่ามัน จากเรื่องเล่าแล้วก็จากประสบการณ์ต่างๆนะครับ ที่เคยเจอมา เพราะผมมาเคย ไปเจอหมีซึ่งซึ่งหน้ามาแล้วรอบนึงครับ แต่ดีว่าตอนนั้นอยู่ห่างกัน มีแม่น้ำกั้นกลางนะครับ พอเห็นปั๊บนี่ผมวิ่งเลย มันก็วิ่งเหมือนกัน เหมือนต่างคนต่างตกใจนะครับ ผมก็เลยแบบว่าเออเฮ้ย จังหวะที่โอกาสเผชิญหน้าแล้วมันทำร้ายเราอ่ะ มันก็มีนะครับ ถึงจะรู้ว่าตอนนี้หมีหมีใหญ่น่าไม่น่าจะเหลืออยู่นะครับ ที่นั่น แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน เราไม่สามารถรู้อะไรได้ครับ เพราะมันไม่มีใครขึ้นไปแล้วจริงๆ แต่หมีหมาเนี่ยผมก็เออ มีแน่นอนครับ แต่ผมยังคิดว่าเออมันยังตัวแบบไม่ใหญ่มาก ยังพอแบบสบายๆอะไรเงี้ยครับ แต่กลัวที่จะเป็นหมีชนิดอื่นที่มันใหญ่กว่าอะไรเงี้ยครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นสองเรื่องเล่าของพรานที่เล่าให้เราฟังนะ ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่พรานเล่าให้ฟังนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะจริงเลยครับ พอเราได้ขึ้นไปเราได้เห็นสภาพต่างๆ ก็ อ๋อ ใช่เลยครับ แต่สาเหตุนะครับ ที่ทำให้สัตว์บนเขาลูกนี้น้อยลงนะครับ ก็คือช่วงที่ มรสุมนะครับ ที่พัดเข้ามาที่แหลมตะลุมพุกหรืออะไรเงี้ยครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ นะครับ เป็นเหมือนมรสุมพัดแล้วแบบ คือทุกอย่างก็คือต้องหนีไป ทุกอย่างครับ ก็คือไม่เหลือเลยครับ เพราะว่าพัดผ่านตรงนี้แม้กระทั่งต้นไม้คือจะหันหันไปด้านที่มรสุมแบบพัดมาเลยนะครับ คือเปลี่ยนทิศทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเอ็นไปตามลมหมด นั่นแหละครับ ก็ เป็นเหตุที่ทำให้สัตว์ป่ามันอาจจะเข้าไปอยู่จุดอื่นที่ไม่โดนมรสุมนะครับในช่วงนั้นนะ ก็จะไม่ค่อยมีสัตว์ใหญ่เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่พอเราเข้าไปลึกๆเนี่ย ผมว่าก็น่าจะยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งได้เดินข้ามเขาแล้วก็เข้าไปได้แค่จุดๆหนึ่งเองนะครับ แค่เราข้ามเขาไปแล้วก็เดินไประหว่างทางแล้วก็เจอพวกรอยหมูป่านะครับขี้ชะมดสมเสร็จอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ แต่ถ้าเข้าไปลึกกว่านั้นอาจจะมีสัตว์ใหญ่แต่เนื่องจากฝนตกนะครับ แล้วก็ต้องเซฟความปลอดภัยไว้ก่อนนะ ตามที่บอกนะครับผม แล้วผมก็จะบอกนะครับสำหรับการเดินป่าเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลอะไรเงี้ย หรือเราแบบไม่มีความพร้อม หรือเราไม่รู้เราคิดว่าเอ้ยเดินไปเถอะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก อันนี้มันอันตรายนะครับ เพราะผมมาเคยแล้ว ผมเคยเดินด้วยความไม่รู้ เราก็จะไม่กลัวครับ พอเราไม่รู้เราก็เดินไปเรื่อยแบบไม่ได้คิดถึงอันตรายนะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีของผมที่รอดมาได้ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เพราะว่าผมก็ไปเจออะไรที่แบบ โชคดีครับ แบบไม่น่ารอดออกมาแต่ก็ <laughs> รอดออกมาได้นะครับ แล้วก็อันตรายนะครับ ถ้ามีโดนสัตว์มีพิษกัด หรือว่าบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ย แล้วเราไปคนเดียวนะครับนะครับ ก็อันตรายมากๆ ก็คือถ้าไงไปกับเพื่อน หรือไปกับคนที่รู้ทางก็จะดีขึ้นครับ แต่ถ้าเราแบบเออพอเรามีประสบการณ์เยอะๆจะไปคนเดียวอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ และถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขาลูกนี้นะครับ ที่แบบเพื่อนๆชาวนครหรือพี่ๆใครที่เคยแบบมีประสบการณ์ที่นี่นะ หรือเคยผ่านมายังไง มาช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่ามันมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาลูกนี้อีกนะ ผมอยากหาข้อมูลเยอะๆ เพราะว่า ผมคิดว่ามันจะเป็นเขาที่ค่อนข้างพิเศษเลย เพราะว่ามันไม่มีใครเข้าไปนะครับ แล้วก็แม้แต่พรานเองก็ยังไม่เข้านะ ผมเลยอยากจะเข้าไปศึกษาซะหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าต้องการข้อมูลเพิ่ม ถ้าใครมีเรื่องราวหรืออะไรแบบเกี่ยวกับเขาลูกนี้ก็คอมเมนต์บอกไปด้วยนะครับ แต่วันนี้ไปละ เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับทรงโจรโซนนคร